ชอบคู่นี้เหรอคะ ฮะ อ๋อใส่คนละข้าง
มีแค่นี้
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ ผิดข้างค่ะ ต้องขาข้างนู้นค่ะ อ๋อ อ๋อเดมี่ชอบคู่นี้เหรอคะ
มามีชอบคนอันนี้กันไหม
โอเคค่ะ อืม
มามีอันกันอันนี้กันไหม
ค่ะ
ผมใส่กันไหมผมใส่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 มามี
ค่ะ ครับโอเคโอเค
ต้อง
ขอบคุณค่ะ
ต้องใส่เข้าไปใส่เท้านี้ด้วยใส่เท้านี้ด้วย
ใส่แล้ว ใส่เท้านี้ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ใส่เสร็จแล้วค่ะ
เรา
ทำอะไรคะ เอารองเท้าหมามีไปใส่อ่ะ ค่ะเดมี่ ระวังล้มลูกสวัสดีค่ะ